แต่ที่ผมแนะนำเลยที่จะให้สัมพันธ์กับหวานนี้คือ เราจะต้องมาหวานตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเพราะอะไร เดี๋ยวผมซื้อหวานเพิ่มครับ หวานนี้จะหมดแล้ว เป็นฟูหวานครับ อนาคตไม่มีอะไรครับ หวานแม่งจนวันตายครับ หวานจนตายฮะ ไม่มีตังก็ต้องหาตังมาหวานนะฮะ เพื่อที่ จะให้เพื่อนสบาย
One of your structures is under attack.
ไม่โดนตุ๋ย แล้วปักไป จะได้เห็นภาพผมจะได้อธิบายไม่ขาดตอนนะฮะ เหนื่อยฮะโอ้ยเพิ่งกินมาม่าเสร็จครับ อิ่ม เรามาดูกัน เห็นไหมครับ เพื่อนๆลองสังเกตครับ นี่ตอนกลางคืนแล้วนะฮะ ตอนกลางคืนแมปมันจะมืด มันจะมืดกว่าปกติ มันจะมืดกว่ากลางวันเอาพูดกันง่ายๆเลย เราจะมาดูหวานนี้กันครับ เพื่อนๆเห็นอะไรครับ สว่างโล่ฮะ คุณเคยสังเกตไหม Predator เป็นโรคหาอะไรไม่รู้ แม่งชอบฟาร์มอยู่ในป่า แม่งเพื่อนโดนตุ๋ยโดนอะไร แม่งก็ไม่มาช่วย ไม่วับมาช่วย แม่งฟาร์มอยู่คนเดียวอะในป่าเป็นโรคอะไรไม่รู้ อันนี้ก็คือเป็นการกัน Predator ได้ด้วย สมมติว่า Predator มันวิ่งมาฟาร์มที่ creep กองนี้ แล้วสมมติว่า สมมติว่ามันเป็น monster ตัวเนี้ย แม่งกัดโคตรเจ็บดูด เลือดเจ็บชิบ
One of your structures is under attack.
หาย Predator เนี่ยเลือดเหลือปิ่มปิ่ม หรือจะเป็น Warbeast อะไรอย่างเงี้ยเลือดปิ่มปิ่ม ใช่ปะเลือดปิ่มปิ่มแล้วก็ สามารถ
One of your structures is under attack.
อาจจะเป็น เลนซ้ายหรือตรงกลาง มา เก็บ Predator หรือ Warbeast ตรงส่วนนี้ได้โอ้โหได้หลายตัวครับตัวฟาร์มเยอะแยะครับ อย่างเช่นKeeper the Forest มันก็ฟาร์มแม่งตรงนี้เหมือนกันละครับ เราก็สามารถมาตุ๋ยฆ่ามันได้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของหวานตัวนี้นะฮะ หรือว่า ทางด้านซ้ายเขามา gank เขามา gank ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาจากทางนี้นะลงมาจากทางนี้ โอ้โห แล้วเราอยู่เซนเราอยู่ซ้าย เราเห็นแดงโล่เลยฮะ แดงโล่แต่ไกลเลยครับ โหแม่งจะ gank ไงเนี่ยโอ้โห gank หาเหวอะไรกูเห็นหมดแล้วเหี้ย โอ้โหกูเห็นหมดเลยเนี่ยมึงจะมา gank มา gank มา gank โอ้โห map แม่งสว่างเหลือเกิน มา gank ไงมันก็ตายครับ เพราะว่าเพื่อนๆอ่ะ เตรียมพร้อมที่จะฆ่ามันแหละ จริงไหมฮะ แล้วอีกอย่างปุ๊บสมมติว่า เลนซ้ายแม่งว่าง แล้ว map มันมืด แล้วมันลงมาทางเนี้ยครับ ลงมาทางเนี้ย ลงมาทางเนี้ย เพื่อที่จะมา gank เซนอย่างเงี้ย gank กับตุ๋ยนี้ก็เหมือนกันนะครับ gank กับตุ๋ยตุ๋ยนี้ก็คือเหมือนใน .a ฮะศัพท์ใน .a แต่ศัพท์ใน HON นี้เขาจะเรียกว่า gank นะตัวตุ๋ยอ่ะเอาง่ายตัวตุ๋ยตุ๋ยตูดนะนี่ครับ มันก็จะวิ่งมาทางนี้อ่ะเราก็เห็นแต่ไกลเหมือนกันนะเห็นไหมครับ มันก็จะกันได้ นะสัมพันธ์กับหวานนี้ด้วยเห็นไหมฮะ และตรงเนี้ยมันจะสว่าง เห็นไหมฮะ จะขึ้นมาทางนี้ เทิดกลับเราก็จะเห็นว่ามันกลับ แต่ถ้าเกิด
One of your structures is under attack.
มันหายไปล่ะ เราก็รู้ว่ามันจะไป gank ตรงเลนซ้ายเห็นไหมฮะ นะมองง่ายมาก เพื่อนๆต้องหัดดู minimap บ่อยๆ เหมือนกระจกหลังนะเหมือนกระจกหลังของรถ ครับผม ก็ เหตุผลมันก็มีเยอะแยะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหวาดแล้วก็ลองสังเกตดูว่ามันมีดียังไง แต่ดูเอาง่ายๆครับ แค่ดู minimap ตรงนี้ครับ เนี่ยดูบริเวณนี้ฮะ เห็นไหมฮะ โหสว่างโล่ครับ เห็นขอบตรงที่สว่างไหมครับ โหเห็นหมด สว่างเห็นหมด แล้วก็จะมา ดูกันอีกจุดหนึ่ง เหนื่อยครับ ไม่รู้ว่าผม พูดอะไรขาดไปหรือเปล่า เทิดขาดเหลืออะไร เดี๋ยวคลิปหน้าผมนึกได้เดี๋ยวผมก็มาบอกครับ แต่คลิปนี้ก็บอกคร่าวๆ 2-3 หวานไปก่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ กำลังวิ่งไปครับ ลืมซื้อรองเท้าครับ ปกติแล้ว โอ้โห 11 นาทีอย่างนี้แม่งต้องมีรองเท้าวิ่งนะฮะ นี่ยังไม่มีเลยแม่งกากครับ มีแม่งกาก อีกจุดหนึ่งจุดนี้ พอหวาดปุ๊บเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ มันจะมืดเลย เห็นไหมฮะ มันจะมืดเลยสมมติว่ามี เรามาคุม carry ตรงนี้ carry เขาไม่เห็นว่า เอ้ย ด้านบนมีฮีโร่กี่ตัววะ มันมา gank กูเปล่าวะ เฮียกูจะตายเปล่ากูไม่เห็นภาพแม่ง แม่งเลือดปิ่มหรือเปล่า หรือว่ามันจะไปเซนจะไป gank ใครหรือเปล่า เรามีวิธีการดูครับ แล้วก็มาปักหวานไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ตุ้ม ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมฆ่า creep ตัวเองกันฮะ จะได้เห็นภาพครับฆ่า creep ครับ แป๊บหนึ่งฮะ ขอเคลียร์พื้นที่ครับฆ่า creep กันฮะ creep มา creep มา นั่นแหละ creep เดินมา เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ อุ้ย อุ้ย ฝั่งของเฮลบอลสว่างโล่ว้ายสมมติว่ามังกี้ครับ เป็นโรคอะไรไม่รู้ครับ มังกี้ เฟด เดดวูด แม่งชอบมาครับ เนี่ย เลนเซนเนี่ยชอบมา หรือไม่ก็วาไคลี่อะไรอย่างเงี้ย ตัวที่แบบยิงไกลๆชอบมา อินก็ยังมามาหมดนะฮะ ก็สมมติว่าเทิด เลือดมันปิ่มๆอย่างเช่นแบบว่าเลือดเหลือครึ่งหลอดอะไรอย่างเงี้ย
One of your structures is under attack.
แล้วก็มี เลนขวาหรือเลนซ้ายมาแก๊ง แบบว่ารวมตัวกันแก๊งรอจังหวะแก๊งอะไรอย่างเงี้ย หวานตัวเนี้ยจะช่วยได้เราจะรู้ว่าเอ้ยเลือดของศัตรูอะแม่งเหลือเท่าไหร่ละ เลือดปิ่มหรือเปล่าหรือว่ามันวิ่งกลับบ้านไปถ้ามันวิ่งกลับบ้านไปแล้วก็ เอาตัว carry ตรงเนี้ยดันไถป้อมไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ครับผมถ้าสมมติว่าเฮ้ยเรากลัวว่าเฮ้ยแล้วเทิดมันหลบอยู่ในป่าล่ะหรือว่าแม่งโอ้โหหลบอยู่ด้านหลังเลยอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีครับ เราฟูหวานครับตำแหน่งฟูหวานเราต้องใจกล้าครับเข้าไปหว่านใกล้ตีนมันเลยฮะ เราขึ้นมาที่มุมนี้ครับ ขึ้นมามุมนี้ แอบขึ้นมาครับแอบขึ้นอย่าขึ้นตรงนี้ฮะมันจะเห็นครับมันจะเห็นฮะเห็นไหมครับให้ขึ้นแอบแอบอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมบอกให้ เนี่ยวิ่งขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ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 เนี่ยขึ้นมามุมนี้ฮะ ขึ้นมามุมนี้บางทีเขาไม่ทันสังเกตครับไม่ทันสังเกตมองไม่เห็น แล้วก็วิ่งเข้าไปปั๊บวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป ปักแม่งตรงนี้เลยครับ ดูด้วยดูระยะป้อมด้วยนะฮะอย่าให้ป้อมยิงถึงปัก ปึ้ง ปักลงไป เห็นภาพครับ เห็นภาพครับอันนี้เทิดปักข้างในนี้ จะบอกว่าเทิดปักช่วงแรกๆมันเปลืองครับก็ไม่ต้องปักก็ได้ด้านในนี้แต่เทิดปักนี้เราจะเห็นทัศนียภาพครับเราจะรู้เลยว่า ศัตรูมากันกี่คนมีใครรอซ้อนสองหรือเปล่า แล้วก็เป็นการไถป้อมได้ง่ายขึ้นครับไถป้อมเซนได้ง่ายขึ้นเลยจริงๆเราจะรู้ว่าเอ้ยเราควรต้องเกณฑ์คนมาเท่าไหร่เพื่อที่จะเอาป้อมนี้
One of your structures is under attack.
ครับผม ก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายเอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคการหว่าน ให้อีกทีละกันก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาชม คลิปของผมก็ ซึ้งใจครับก็ขอบคุณอย่างยิ่ง ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ